สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่านสำหรับใน EP นี้นะคะ เราจะมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับความรักแรกของเรากันค่ะ ว่าจริงๆแล้วรักแรกของเราเนี่ยคืออะไร แล้วก็มีความเกี่ยวข้องกับทางจิตวิญญาณ แล้วก็จิตสำนึกของเราอย่างไรกันนะคะ ความรักที่เราเคยเข้าใจกันมาก็คือ การที่เรารักพ่อรักแม่ รักพี่น้อง รักแฟน รักลูก รักเพื่อน รักทรัพย์สินของตัวเองที่เราหามาได้ แต่ว่าความรักปกติแบบนี้ก็ไม่สามารถที่จะนำเราไปสู่รักแรกที่แท้จริงของเราได้ ความรักต่อตัวเองสามารถที่จะนำไปสู่รักแรกของเราได้ ความรักครั้งแรกของเราก็คือการที่เราหันกลับมาหลงรักตัวเองอีกครั้งหนึ่งนั่นเองค่ะ ก่อนอื่นเอ่ยนะคะ ขอทบทวนกันอีกสักนิดนะคะ ว่าโลกที่เรากำลังอยู่นี้นะคะ ก็คือสถานที่สมมุติยังจำกันได้อยู่ไหมคะ ทีนี้เราก็มาดูความหมายกันนะคะว่ารักตัวเองคืออะไร การรักตัวเองนั้นมีอยู่2มิติด้วยกันนะคะ ก็คือการรักแบบภายนอก หรือความรักแบบจิตสำนึกที่มีให้กับเรา และความรักแบบภายใน คือความรักแบบจิตวิญญาณที่มีให้กับเรา การที่เรารู้ว่าเราเป็นไข้ เราจึงหายามากินเพื่อให้ตัวเองหายป่วย การที่เรารู้ว่าเราต้องกินอาหารที่ดี ออกกำลังกายสม่ำเสมอ เพื่อให้มีสุขภาพที่ดี เพื่อให้ร่างกายแข็งแรงจะได้ดูดี ถ้าเราจะสุขสบายได้ เราจะต้องทำเงินไว้เยอะๆ เพื่อให้ตนเองมีฐานะที่ดี และการที่เราจะยิ่งใหญ่เป็นที่หนึ่งได้นั้น เราก็ต้องเก่งกว่าคนอื่น และมีอำนาจมากกว่าทุกคน แบบนี้ถือว่าเป็นความรักที่มาจากการแลกเปลี่ยนและครอบครอง ถือว่าเป็นความรักที่ต่ำกว่าพื้นฐานของความรักแบบปกติทั่วไปเลยนะคะ ซึ่งไม่ถือว่าอยู่ในมิติใดเลยค่ะ แต่ถ้าเรารักเพื่อนมนุษย์ รักสรรพสัตว์ รักสิ่งแวดล้อม รักโลกใบนี้ แบบที่สังคมยอมรับว่าส่งผลดีต่อสังคมโลกโดยรวม แบบนี้ก็ยังถือว่าเป็นความรักที่ต่ำกว่าพื้นฐานเหมือนเดิม เพราะอะไรรู้ไหม เพราะเป็นความรักที่มาจากความคาดหวังนั่นเองค่ะ มาจากความคาดหวังและความต้องการที่อยากจะให้เป็น ซึ่งมาจากการสร้างภาพ หรือถูกทำให้เป็นนั่นเองนะคะ เราทำสิ่งหนึ่งเพื่อหวังผลอีกสิ่งหนึ่ง เราทำสิ่งนี้เพื่อให้ได้สิ่งนั้น ซึ่งพวกเราส่วนมากก็เป็นแบบนี้กันทั้งนั้นเลยค่ะ และถือว่าเป็นปกติของมนุษย์ทั่วทั้งโลก แต่การเป็นเรื่องปกติแบบนั้นของพวกเราไม่ได้เป็นความรักหรอกนะคะ เราแค่แสดงการเป็นความรักมันออกมาเท่านั้นเอง ถึงแม้ว่าผู้ใหญ่ส่วนใหญ่ทั่วโลกจะมองเห็น แล้วก็ยอมรับความรักแบบนี้กันได้ก็ตาม แต่ก็ขอถามนะคะว่า ต้องให้มีคนเห็นและให้การยอมรับเท่านั้นหรือ เราถึงจะเป็นความรักกันได้ ทั้งๆที่ความรักนั้นมีอยู่รอบๆตัวเราอยู่แล้ว ถ้าเป็นแบบนั้นจะไม่ได้เรียกว่าความรักกันหรอกนะคะ แต่มันเป็นเพียงแค่ความกลัว ความกลัวที่จะไม่ได้ความรักต่างหาก พวกเราจึงได้ร่วมกันแสดงการเป็นความรักนั้นออกมา เพื่อให้เป็นที่ยอมรับของกันและกันเท่านั้นเอง อย่าลืมว่าเราทุกคนล้วนมีความเป็นอิสระ เราสามารถทำความประสงค์ของตัวเองได้ทั้งนั้นเลย แต่มวลน้ำหนักหรือค่าพลังงานของตัวเราเนี่ย ก็จะอยู่ในสภาพที่เป็นปกติของการเป็นมนุษย์เหมือนเดิม ซึ่งการทำเพื่อหวังสิ่งตอบแทนต่างๆนั้น จะทำให้เรายังไม่สามารถที่จะเริ่มต้นไปสู่การวิวัฒนาการของตัวเองได้ เพราะเราไม่ได้เป็นธรรมชาติของความรักที่แท้จริงนั่นเองค่ะ แต่ถ้าหากบางท่านยังสงสัยว่า แล้วแบบนี้เราจะทำมันไปเพื่ออะไรล่ะ ความรักตามที่ได้กล่าวไปแล้วข้างต้นน่ะ เพราะว่ามันฝืนธรรมชาติ มันผิดปกติจากธรรมชาติที่เป็น ซึ่งความรักแบบภายนอกที่แท้จริงที่จะนำไปสู่รักแรกได้นั้นก็คือ ความรักของจิตสำนึกที่มีให้กับตัวเรา นั่นคือการที่จิตสำนึกของเรา ที่เขายอมเสียสละให้กับเรานั้น มีประสบการณ์ได้พบเจอกับประสบการณ์ต่างๆอันหลากหลาย ทั้งดีแล้วก็ไม่ดี อย่างที่เราได้บัญญัติเอาไว้กันบนโลกสมมุติใบนี้นะคะ และทุกท่านทราบไหมคะว่า จิตสำนึกนั้นคือความรัก ได้ยินไม่ผิดค่ะ จิตสำนึกนั้นคือความรัก บางท่านอาจแย้งว่า ไม่จริงอ่ะ จิตสำนึกนั้นคือตัวร้ายที่สุดเลยนะ เพราะว่าจิตสำนึกนั้นคือต้นตอของปัญหาทั้งหมดทั้งมวลที่เกิดขึ้นบนโลกใบนี้ ที่ทุกความเชื่อต้องการให้นำออกจากตัวเองเป็นลำดับแรกเลย เช่น จิตสำนึกเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องเกี่ยวเนื่องกับทุกปัญหาในด้านลบต่างๆ ซึ่งทำให้เกิดเรื่องเกิดราวอื่นๆตามมาอีกมากมาย เช่น จิตสำนึกของผู้มีอำนาจที่เข้าไปเกี่ยวพันกับความขัดแย้งระหว่างประเทศหรือภายในประเทศ แล้วก่อให้เกิดสงครามทำลายชีวิตผู้คน การค้ามนุษย์ และการค้าขายที่เอารัดเอาเปรียบ การแย่งชิงอำนาจและทรัพยากรของการครอบครองอำนาจในการผูกขาดกิจการทุกแขนงที่มีอยู่บนโลกใบนี้ และอื่นๆอีกมากมาย ที่เกิดมาจากการทำงานของจิตสำนึกของผู้คนนั้น แต่ถ้าหากว่าลองปรับมุมมองดูว่า ถ้าจิตสำนึก คือการทำงานของพระผู้สร้างอีกด้านหนึ่ง เหมือนขั้วลบกับขั้วบวก ในการได้มาของผลลัพธ์ที่เป็นแสงสว่าง ซึ่งจะขาดขั้วใดขั้วหนึ่งไปไม่ได้เลย ซึ่งถ้าได้ลองมองแบบนี้แล้วก็จะพบว่า จิตสำนึกยังคงเป็นที่ต้องการอยู่ สิ่งที่จิตสำนึกทำให้เห็นว่าเป็นความรัก ก็ให้ดูที่เรื่องง่ายๆในชีวิตประจำวันของพวกเรากันนะคะ เช่น ยามที่เราเห็นไก่ทอดชิ้นหนึ่ง แล้วเราอยากจะกิน เมื่อเรากินเข้าไปแล้วรู้ว่ามันอร่อยมาก หลังจากนั้นเราเกิดติดใจอยากกลับมากินอีก สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นความงดงามของจิตสำนึกที่มีให้กับเรา เพราะจิตสำนึกเขารู้ว่าเราชอบ มันอร่อย ติดใจเรา เมื่อเราอร่อยเราก็จะกินได้เยอะ ร่างกายเราก็จะมีพลังงานมาก จิตสำนึกเขาก็จะมีความสุขไปด้วย ซึ่งจิตสำนึกนั้นเขาไม่ได้รับรู้ว่าเราจะต้องไปเบียดเบียนชีวิตไก่หรือการกินไก่ทอดเป็นการทำลายสุขภาพหรอกนะคะ หน้าที่ของจิตสำนึกเพียงแค่ให้เราได้ในสิ่งที่เราพอใจหรือไม่พอใจเท่านั้น แล้วท่านเคยชอบ ผลงานศิลปะ เคยชื่นชมความงามของธรรมชาติ ดูหนังฟังเพลงหรือเล่นกีฬาที่ชอบไหมคะ อรรถรสเหล่านั้นถือว่าเป็นความงดงามของจิตสำนึกที่มีให้แก่เราทั้งสิ้นเลย เราทุกคนคือมนุษย์ โดยมนุษย์นั้น คือผู้ที่ใช้จิตสำนึกในการทำงานให้ จิตสำนึกล้วนนำประสบการณ์อันงดงามทั้งหลายมาให้แก่เรา ถึงแม้บางท่านอาจจะคิดว่าบางประสบการณ์แสนจะเจ็บปวดด้วยซ้ำ แต่ในความเป็นจริงแล้ว เมื่อเราทั้งหลายต่างได้พบเจอกับเงื่อนไขใดก็ตาม ไม่เคยมีสิ่งใดเลยที่เราจะไม่ได้รับผลลัพธ์แห่งความงดงามนั้นกลับมาเลย เพราะอะไรนะหรือคะ ก็เพราะว่าเมื่อเราเจอความทุกข์ เราจะเห็นคุณค่าของคำว่าสุข เมื่อเราขาดแคลน เราจะรู้ถึงความแตกต่างของคำว่ามั่งมี เมื่อเราผิดหวัง เราจะรู้ได้ถึงซึ่งสัมผัสของความสมหวัง ซึ่งเราเคยได้รับมันมาก่อนแล้ว เมื่อเราผิดพลาด เราจะเข้าใจความมีชีวิตที่สมบูรณ์แบบเมื่อเราประสบความสำเร็จ หากเราไม่มีประสบการณ์ในสิ่งที่ตรงกันข้ามเลย แล้วเราจะรู้ถึงความแตกต่างกันได้อย่างไรคะ เพราะเมื่อเกิดสิ่งหนึ่งก็จะนำเราไปสู่อีกสิ่งหนึ่งเสมอ และจิตสำนึกนั้นได้พยายามเสาะแสวงหาประสบการณ์แบบใหม่ที่มีคุณค่าสำหรับเรา ควานหาสิ่งที่จะนำพาเราเติบโตไปในวันข้างหน้ามาให้ด้วยความยากลำบาก เพื่อให้เราได้มีประสบการณ์ในการเล่นเครื่องเล่นทุกชนิดที่มีอยู่บนโลกแม่ไกอานี้ได้ด้วยตัวเราเอง ก่อนที่จะส่งต่อเราให้จิตวิญญาณได้ทำหน้าที่ต่อไป สิ่งเหล่านี้แสดงให้เห็นว่าจิตสำนึกนั้นรักเรามากเพียงใด ขอขยายความคำว่าจิตสำนึกส่งต่อเราให้จิตวิญญาณได้ทำหน้าที่ต่อไป ประโยคนี้หมายถึงว่าทั้งจิตสำนึกและจิตวิญญาณนั้นแบ่งหน้าที่กันทำงานก็จริงอยู่นะคะ แต่ก็ทำหน้าที่ร่วมกันไปด้วย คือเมื่อเราได้เรียนรู้การใช้เครื่องเล่นบนโลกแม่ไกอาแห่งนี้จนชำนาญแล้ว สนุกกับของเล่นจนพอใจแล้ว เมื่อเราเข้าใจกับทุกๆประสบการณ์ที่มีอยู่แล้ว และเมื่อเรารับรู้ถึงเรื่องราวต่างๆของตัวเอง ในการมาที่โลกแม่ไกอาแห่งนี้ได้แล้ว และเมื่อเราหยุดแสวงหา จิตสำนึกนั้นก็จะหลีกทางให้กับจิตวิญญาณ และส่งต่อหน้าที่หลังจากนี้ให้เป็นเรื่องราวของจิตวิญญาณเป็นผู้ทำหน้าที่ต่อไป ส่วนจิตสำนึกนั้นก็ไม่ได้หายไปไหนนะคะ แต่ได้หลอมรวมกลายเป็นหนึ่งเดียวกับจิตวิญญาณอีกครั้งหนึ่ง ดังนั้นคำว่ารักแรกในความหมายของจิตสำนึกที่มีให้กับตัวเราจริงๆก็คือการที่เราได้กลับมาหลงรักตัวเอง หลงรักจิตสำนึกของตัวเองอีกครั้ง หลังจากที่เราได้หลับไปนานแสนนาน และที่สำคัญที่สุดก็คือ จิตสำนึกของเราถูกทำให้เป็นผู้ร้ายมาเนิ่นนานแล้ว วันนี้อยู่ที่ตัวเราเองว่าเราจะให้เขาเป็นอะไรสำหรับเราต่อไป ต่อมานะคะเราจะพูดกันถึงเรื่องความรักในมิติที่2หรือความรักแบบภายในของจิตวิญญาณที่มีให้กับเรากันนะคะ ก่อนอื่นเราจะต้องรู้ก่อนว่าจิตวิญญาณของเรานั้นเป็นผู้รู้ที่แท้จริงและมีปัญญามาจากจักรวาล ที่สามารถแก้ไขข้อข้องใจทั้งหมดทั้งหลายได้เอง มีอำนาจและคุณสมบัติเช่นเดียวกับพระผู้สร้างหรือพระเจ้า แต่จิตวิญญาณที่มีคุณสมบัติเพียบพร้อมมีทุกสิ่งทุกอย่างอยู่แล้ว ได้ยอมสละความสุขของเขาเพื่อให้เราได้มีประสบการณ์กับจิตสำนึก และจิตวิญญาณนั้นเขาก็รักเรามากๆเลยนะคะ จิตวิญญาณสามารถช่วยเราได้ทุกอย่าง เปลี่ยนแปลงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเราได้ทุกอย่าง แต่เขากลับยอมที่จะให้อิสระและเสียสละในการที่ให้เราได้มาซึ่งประสบการณ์เหล่านั้น ตามที่เราปรารถนา ถึงแม้ว่าเขาจะต้องติดอยู่กับทุกๆประสบการณ์ของเราไปด้วยก็ตาม จิตวิญญาณของเรานั้นก็คอยที่จะเชื่อมต่อกับเราอยู่ทุกช่วงเวลาเลย ถึงแม้ว่าจะเป็นการอยู่กันคนละมิติ ซึ่งเป็นเรื่องที่ยากที่สุดอยู่แล้ว ไม่เคยมีเลยแม้แต่เศษเสี้ยววินาทีเดียวที่เขาจะไม่พยายามอยู่ด้วยกันกับเรา หรือส่งสัญญาณให้เรากลับมาอยู่กับตัวเอง เพื่อที่จะได้นำทางเราให้กลับมารู้จักตัวตนเดิมที่แท้จริง ในขณะที่จิตสำนึกของเราก็ยังคงทำงานควบคู่กันไปด้วย ซึ่งทั้งจิตวิญญาณและจิตสำนึกได้มีการแบ่งแยกกันทำหน้าที่อย่างชัดเจน จิตสำนึกทำหน้าที่ของเขาในการหาประสบการณ์มาให้เราได้เรียนรู้ และจิตวิญญาณมีหน้าที่นำทางเรากลับบ้าน เขาทั้งคู่ไม่เคยขัดแย้งกันเลยสักครั้งเดียว เพราะเขาก็ต่างทำหน้าที่ของตนเองให้ดีที่สุดแค่นั้น เพราะจิตวิญญาณและจิตสำนึกนั้นแท้จริงแล้วเขาคือสิ่งเดียวกัน และก็คือส่วนหนึ่งในการทำงานของพระเจ้าทั้งคู่เลย และเงื่อนไขในการเขียนบทก่อนที่เราจะได้รับการคัดเลือกลงมามีประสบการณ์ในโลกแม่ไกอาก็คือ เมื่อเธอจดจำตัวเองได้ ขอให้เธอนั้นกลับคืนสู่สถานอันเป็นบ้านเกิดของเธอ บ้านเกิดอันเป็นบ้านเดิมเพื่อที่ดวงจิตดวงอื่นจะได้มีประสบการณ์ ลงไปมีประสบการณ์บ้าง แล้วเราเองนั้นก็เวียนว่ายอยู่ในมหาสมุทรแห่งการเกิดตายนี้มานานแสนนานเหลือเกิน เมื่อเราได้ตกค้างอยู่ในมโนคติใดมโนคติหนึ่ง เมื่อเราติดค้างอยู่ที่มิติแห่งใด จิตวิญญาณของเราก็จะพยายามค้นหาและตามไปอยู่ในสภาพนั้นกับเรา จิตวิญญาณของเรานั้นทำหน้าที่เพื่อให้เราได้ทราบเรื่องนี้ เพราะเขาอยู่กับเรามาเนิ่นนาน ตั้งแต่ลงมาหาประสบการณ์บนดาวโลกกายภาพแห่งนี้ เขาร่วมร้องไห้ ร่วมหัวเราะ ร่วมผิดหวัง ร่วมสมหวัง ร่วมทุกข์ร่วมสุข และร่วมกันกับทุกๆสถานการณ์ ในภพชาติที่เราได้วนเวียนอยู่และจากไป แล้วก็กลับมาอยู่ใหม่ทุกครั้งที่มีโอกาสได้อำนวยให้ ในขณะที่จิตสำนึกของเรานั้นกลับมาเริ่มต้นใหม่ทุกครั้งที่เราได้เปลี่ยนภพชาติของการหาประสบการณ์ จิตสำนึกกลับมาเริ่มต้นใหม่ก็คือ การที่เราได้หมดพลังงานในภพชาตินี้ ในขณะที่จิตเรายังจดจำตัวเองไม่ได้ จิตสำนึกจะพาเราไปยังมโนคติที่เราได้สร้างเอาไว้ ต่อเมื่อพลังงานของเราในมโนคตินั้นหมดลง เราก็จะได้กลับมาเริ่มต้นใหม่ ถ้าเราไม่ได้ตกลงไปอยู่ในมโนคติที่มันทับซ้อนกันลงไปอีก เมื่อเราได้กลับมาเริ่มต้นที่ดาวโลกกายภาพแห่งนี้ใหม่ เราก็จะกลับมาเริ่มต้นใหม่ที่ไม่ใช่ตัวเราคนเดิมในร่างมนุษย์เหมือนเดิมก่อนครั้งหน้านี้ และเราก็จะไม่สามารถที่จะจดจำเรื่องราวต่างๆในครั้งไหนๆได้อีกเลย เพราะว่าเราตกอยู่ในเงื่อนไขของการหลับมาอยู่ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว นอกจากพลังงานทับซ้อนเดิมแค่นั้นที่มันยังเกาะติดกับเราอยู่ เหตุที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะเราเริ่มมาเกิดที่พ่อแม่คู่ใหม่ DNA ใหม่ เป็นคนที่ถูกสมมุติขึ้นมาใหม่ กลับมาเรียนแล้วก็มาหาความรู้ใหม่ มีประสบการณ์ใหม่ และอยู่กับสิ่งใหม่ๆที่ไม่ใช่ของเดิมไปเรื่อยๆ อย่างที่ไม่มีวันได้จบสิ้น ขอเสริมตรงนี้นิดนึงนะคะว่า ถ้าเราได้ทำการฝึกสมาธิไปเรื่อยๆ ฝึกเปิดตาที่3เราจะสามารถมีญาณหยั่งรู้อดีต จดจำอดีตที่ผ่านๆมาของเราได้รวมถึงรู้อนาคตได้ด้วยนะคะ สำหรับพลังงานทับซ้อนที่เกาะติดกันมากับประสบการณ์เก่า ก็คือพลังงานที่เรายังไม่สามารถสลายออกไปจากมันได้ค่ะ ในขณะที่เรามีประสบการณ์ร่วมกันในภพชาตินั้นๆ พลังงานทับซ้อนเหล่านี้ก็อย่างเช่น ความโกรธเกลียด ความพยาบาทผูกใจเจ็บ แล้วก็การผูกมัดกันทางอารมณ์ความรู้สึก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดๆก็ตามนะคะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้จะไม่สลายหรือว่ามันไม่หายไปเองค่ะ มันจะยังคงอยู่อย่างนั้น แล้วก็เพิ่มพูนขึ้นไปเรื่อยๆ ตามภพชาติที่เราได้กลับมาเริ่มต้นด้วยกันใหม่ จิตวิญญาณเขารู้เรื่องนี้ดี เขาจึงพยายามส่งสัญญาณบางอย่างให้เรานั้นกลับมาที่ตัวเอง เพื่อที่เราจะได้ตื่นรู้ และการตื่นรู้ได้ด้วยตัวเองนี้ก็คือการสละทุกๆเงื่อนไข แล้วก็ทุกๆพลังงานที่เคยสะสมมา จิตวิญญาณของเราช่างเป็นความรักที่งดงามเหลือเกิน ทีนี้ เรา ก็รู้กันแล้วใช่ไหมคะว่าต่อแต่นี้เป็นต้นไปเราจะใช้ชีวิตของเรายังไงให้มีความสุขได้ นั่นก็คือ อยู่ด้วยความรัก ความรักที่มีให้กับตนเอง ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะคะ ในการที่จะกลับมาเชื่อมต่อกับจิตวิญญาณภายในของตัวเองให้ได้ เพื่อที่จะได้จดจำตัวเองได้ วิธีที่แอดมินทำบ่อยๆก็คือการ grounding การอยู่กับธรรมชาติ การทำสมาธิค่ะ แอดมินก็จะทำสมาธิทุกๆวันเลยนะคะ ประมาณวันละประมาณ 30-60 นาที บางทีก็ทำก่อนนอนด้วย แล้วก็หลับไปเลย เช้ามาก็ทำสั้นๆ ประมาณตอนเช้าแอดมินจะทำประมาณ 5 นาที 10 นาทีโดยประมาณนะคะ แต่ส่วนมากแอดมินจะเน้นหนักช่วงกลางคืนมากกว่า เนาะ แล้วก็ให้มีจิตจดจ่ออยู่กับปัจจุบันขณะโฟกัสกับงานที่ทำสิ่งที่ทำอยู่ตรงหน้า จะทำให้เรามีกำลังสติกำลังสมาธิ สิ่งเหล่านี้ค่ะจะทำให้การเชื่อมต่อของเราเนี่ยเร็วขึ้นแล้วก็แนบแน่นมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับ EP นี้ในวันนี้แอดมินก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อน พบกันใน EP ถัดไปนะคะ หากเพื่อนๆคิดว่า EP นี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม รวมถึงคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ